ครับผมก็ มาเบิ่งต้น NR ครับเขาก็ออกหน่วยแล้วครับเนี่ย ครับมีหน่วยแล้วนะครับนี่นะครับต้น NR ในกระดอกสีชมพูเมื่อก่อนนะครับที่เห็นนะครับ ครับ ต้น NR นะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งหน่วยเขา จะพาชิมรสชาตินี่ครับผม นี่ครับ นี่คือเม็ดเขานะครับจะเป็นสีข้างในเป็นสีม่วงนะครับผม นี่ครับหน่วยเขาครับ กินแล้วก็ปากแหลครับผมเดี๋ยวจะกินให้เบิ่ง นี่เด้อครับ ครับเดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่งครับผม รสชาติ มีขมในๆนะครับ มีขมอยู่ข้างในๆนะครับ กินช่วงท้ายๆครับ แต่จะมีกลิ่นหอมน้อยนึงจะมีกลิ่นหอมอยู่นิดนึงนะครับผม ก็มีหวานนิดๆครับผม นะครับ สมัย ครับคนเฒ่าก็เว้าความหลังนะครับผม สมัยอายุ10 ขวบได้เนาะป.5 นะครับผมป.4 ป.5 น่าจะ10 ขวบได้ป.4 ป.5 นะครับผมขางโรงเรียนไปขางจะมีหลายครับผมนี่ ก็จะพากันไปเก็บมาแล้วก็มา ปอกกินนะครับผมจะ หน่วยที่มันสุกมันก็จะแตกอ้าแบบที่ผมคิดชิมเมื่อกี้นะครับผม ตัวนี้น่าจะประทันสุกครับเนี่ย เห็นอาคือตรงนี้มันอานะครับนี่มันอาคือ นี่ครับ ปากเขามันจะอาออกมาเนี่ยจังซี่ครับ นี่ครับ คือหน่วยบัก NR นะครับนี่ครับนี่ แต่ก็จะลองปอกกินเบิ่งครับ หน่วยก็จะเป็นจังไดหน่วยนี่ รอสักครู่ครับผม หน่วยนี้บ่ทันแก่ครับ นี่ครับ ปอกเปลือกออกมาก็จะเป็นสีนี่นะครับ เป็นสีม่วงๆนะครับผม ครับกินแล้วก็ลิ้นจะแลๆนะครับผม ลิ้นก็จะออกสีนี่แหละครับ นี่ครับ สีนี้ครับผม ตัวนี้หน่วยมันดิบมันก็จะออกฝาดๆขมๆ แต่หน่วยมันสุก เขาจะบ่ฝาดบ่ขมก็จะมีรสชาตินิดนึงนะครับถ้าว่าหน่วยสุก หน่วยใหญ่นะครับผม อันนี้หน่วยเขามันน้อยนะครับ หน่วยใหญ่หน่วย ใหญ่ๆแล้วมันเปลือกแตกอ้าออกนะครับผมตอนมันสุก มันจะกะ เอามากินได้นะครับแทนผลไม้ได้นะครับผม สำหรับ วัยเด็กนะครับผมมันบ่มีหยังกินนะครับบ้านนอกเฮา ไปเลี้ยงควายไปเลี้ยงควายนะครับไปเลี้ยงควาย ไป ตามทงเห็นกับ ท้องว่างๆก็หยิบมาเคี่ยวมาหย่ำได้แบบนั้นนะครับประมาณนั้นครับผม ก็ <coughs> จะเป็นผลไม้นะครับผลไม้ ป่านะครับผม ว่าเฮาเดินป่าดงป่า บ่มีหยังกินนะครับผมก็ หยิบมาพอประทังนะครับผม เอา มากินมาเคี่ยวนะครับผมพอให้ มันอาจจะมีสารอาหารนะครับผมพอประทังได้นะครับผม สำหรับยามเดินป่าเดินหยังนะครับสมัยตอนนั้นนะครับตอนเด็กน้อยนะครับ ก็ไปริมห้วยริมหยังนะครับเลี้ยงควายนะครับผม ครับกา เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากสวัสดิ์ชัยนะครับผม คนเฒ่าก็เล่าความหลัง <laughs> ครับผม ก็นำความหลังมาฝากนะครับ คนรุ่นใหม่นะครับผมครับ ก็ขอบคุณสวัสดิ์ชัยครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณท่านผู้ชม ทุกท่านครับผมที่ให้กำลังใจนะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับประสบผลสำเร็จชีวิตราบรื่นตลอดไปครับผม ครับกราบฝากความคิดถึงครับผมคิดถึง